กูรู้กูรั่วนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกลับมาครับกับพรีเมียร์ลีกนะฮะหลังจากที่หลบทางให้กับนะครับฟุตบอลทีมชาติไปนานนะครับผมเรียกว่าเป็นเดือนเกือบเดือนเลยทีเดียวนะฮะสูสีนะฮะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งครับวันเสาร์นี้นะฮะ เรียกได้ว่าวันที่สองตุลาคมครับ อ่ะหนึ่งตุลาสิเออหนึ่งตุลา ก็คู่ใหญ่ๆเยอะมากครับมาคู่นี้เลยดีกว่าครับผมระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับไบรตันครับตอนนี้นะฮะลิเวอร์พูลอยู่อันดับแปดครับ นะฮะชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งมีสิบห้าคะแนนแต่ไบรตันเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์คนพ่อคนแม่แข่งหกนัดเท่าลิเวอร์พูลครับแต่ชนะไปสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะฮะตอนนี้อยู่เอ่ออยู่อันดับสี่ของตารางครับเรียกได้ว่าโคตรโหดกระโดดเหยียบเป็ดมีสิบสามคะแนนนะฮะ อันดับแปดเจอกับอันดับสี่นะครับเก้าแต้มเก้าชนะถ้าชนะได้เป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็ยังไม่แซงไบรตันแต่ว่าจะขึ้นมาแซงทาบกับแมนยูถ้าแมนยูหยุดอยู่ที่เดิม คู่นี้ผมบอกเลยว่า ความพร้อมนะก็ล่าสุดอย่างลิเวอร์พูลนะฮะ ก็จะไม่มีตัวหลักๆแบบ ที่แบบเดิมๆมาที่เจ็บๆอยู่ก็ยังเจ็บตลอดนะฮะเชมเบอร์เลนเจ็บแรมซี่ไม่ฟิตเคอร์ติสโจนนะฮะเกต้านะเจ็บแล้วก็ล่าสุดเลยก็เป็นอะไรนะโรเบอร์สันนะฮะอันนี้ไม่ได้ลงแน่นอนตัวจริงเจ็บเข่า นะฮะน่าจะเจ็บเข่าน่าจะไม่ได้ลงด้วย นะครับผมแต่ว่าก็กองลงกองหน้าอะไรก็อยู่กัน เหมือนเดิมนะฮะอาคันตาร่ากลับมาแล้วนะครับผมโมเมซาร่าโชต้าหลุยดีอาร์สมาแล้วก็มีดาวินนูนเยสอันนี้อยู่นะครับผมไม่รู้อยู่ทำไมนูนเยส <laughs> ขอขำนิดนึง ส่วนไบรตันเนี่ยเกมนี้เขาก็เจ็บหลายตัวเหมือนกันนะครับก็มีลาลาน่านะที่เจ็บน่อง นะฮะแล้วก็มี มีป่วยด้วยนะ เอ็มเวปูนะฮะ ก็ คือต้องบอกว่าไบรตันเนี่ยทีมแบบไม่ได้แบบว่าเอ่อคนดังอะไรรวมตัวนะแบบรวมๆอ่ะมิดฟิลด์ก็มีอะไรมีไกเซโด นะฮะโกรสนะ แม็กอลิสเตอร์คู่หน้าก็เป็นอันเดฟจับคู่กับเวลเบกนะฮะก็เรียกได้ว่าชื่อชั้นชื่อต้องบอกว่าห่างกันเยอะ หลายสำนักที่ผมดูมานะครับผมให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ใช้คำว่าหวานเจี๊ยบนะฮะใช้คำว่าหวานเจี๊ยบ ก็ แต่ผมบอกเลยนะว่าลิเวอร์พูลห้ามห้ามเลยนะห้ามประมาทเด็ดขาดเลยนะ แล้วก็ อืม ถึงแม้ไบรตันจะเปลี่ยนกุนซือใหม่ก็ตามนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแมตช์แรกเลยนะที่กุนซือใหม่เขาจะลงนะคือคุณอะไรนะโรเบโต เดซาบี้นะครับกุนซือใหม่เนี่ยอย่างเป็นทางการเนี่ยจะคุมในแมตช์นี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าไอ้กุนซือใหม่เนี่ยจะมีผลในการคุมเกมเท่าไหร่ นะฮะแต่ผมก็ อืมรู้สึกว่า นั่นแหละเขาให้ลิเวอร์พูลกันเนอะหวานเจี๊ยบแอนฟิลด์อะไรอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบแอนฟิลด์ผมมองตรงข้ามเว้ย ผมมองว่าแมตช์นี้ ไบรตันจะทำเซอร์ไพรส์นะฮะไม่แพ้ลิเวอร์พูล ผมมองตรงข้ามอย่างนั้นเลยผมมองว่าไบรตันจะสร้างเซอร์ไพรส์ไม่แพ้ลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชมาใหม่ก็ตามนะครับผมไม่รู้เหมือนกันผมมองว่าลิเวอร์พูลที่เก่งในบ้านนู่นนั่นนี่นักเตะตัวหลักหายเจ็บกลับมาเพียบนะฮะแล้วก็สื่อทุกสื่อให้เลยว่าจะมีแต้มสามแต้มอยู่ในแอนฟิลด์ไม่ยากใช้คำว่าไม่ยากด้วยนะแต่ผมกลับมองว่าไบรตันจะสู้ยิบตาและไบรตัน จะ เรียกได้ว่า ทำเซอร์ไพรส์ให้กับพรีเมียร์ลีกในแมตช์นี้นะฮะถ้า ไบรตัน แพ้ลิเวอร์พูลในแมตช์นี้ เอา เอาน้ำอัดลมขวดใหญ่ๆเทราดหัวผมราดให้แบบหัวฟีบต่อหน้าต่อตากล้องเลย ลั่นไว้แล้วจัดไปกูรู้กูรั่วไบรตันไม่แพ้ลิเวอร์พูลครับ